สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ เช้านี้ก็สิพาพี่น้องมาปลูกบักมะระนะคะ บักมะระจีนเด้อค่ะเด้อ แม่น้องมะนาวเพาะใส่ถาดเพาะนะคะ ในซองหนึ่งนะคะ พี่น้องมีหกเม็ดหกเมล็ดนะคะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง มันงอกมาสามเมล็ดก็ถือว่ายังดีที่นะคะ ที่มันงอกมาให้นะคะ แม่น้องมะนาวก็เลยเอามาปลูกนะคะ เอามาปลูกในอันถุงปุ๋ยเด้อค่ะเด้อนะคะ ใส่ในถุงปุ๋ยที่เราบ่ได้ใช้งานหรือว่าเราแบ่งมาปลูกผักก็ได้นะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็จะมีบักแตงกวาสองต้นคอลอนะคะ พี่น้องซองหนึ่งนะคะ เพิ่นงอกมาสองต้นนะคะ พี่น้องนะคะ รู้สึกว่ามันจะเป็นอันเมล็ดพันธุ์แตงกวาที่มันโดนแล้วนะคะ มันอันแทบจะเบิดอายุแล้ว เวลาซื้อก็บ่ได้เบิ่งนะคะ พี่น้องซื้อมาเลยนะคะ ก็เลยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ซองหนึ่งหลายเมล็ดอยู่นะคะ พี่น้อง แต่ว่างอกอยู่สองต้นเนาะนะคะ ก็ลองปลูกเบิ่งว่ามันสิอันได้กินบ่นะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ข้างบ้านข้างเรือนเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ปลูกหยังก็ได้กินนะคะ พี่น้องขอแต่หมั่นปลูกเนาะค่ะเนาะนะคะ พอปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่น้องมะนาวก็เอาฟาง ฟางมาคลุมเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ ฟางมาคลุมนะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นแล้วก็บ่ให้หญ้ามันขึ้นเนาะนะคะ พี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆปลูกง่ายๆนะคะ พี่น้องใส่ปุ๋ยคอกนะคะ พี่น้องแม่น้องมะนาวใส่ดินเป็นชั้นๆใส่ดินใส่ฟางใส่ใส่อันปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ พี่น้องนะคะเฮ็ดง่ายๆนะคะ การทำเกษตรบ่มีสูตรอันตายตัวเนาะนะคะ เอ่อเฮ็ดตามสไตล์ที่เราถนัดไปเลยนะคะ พี่น้องนะคะ ปรับใช้ในรูปแบบของเราและก็สภาพอากาศเนาะค่ะเนาะนะคะ ปลูกหยังก็ได้กินเบิดละค่ะพี่น้องขอแต่เราใส่ใจนะคะ มาเบิ่งบักแตงเฮานะคะ พี่น้องบักแตงแม่น้องมะนาวก็เริ่มเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากที่ปลูกมาสักพักหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะ ออกดอกอย่างหลายนะคะ อันแมงเริ่มสิเจาะแล้วนะคะ พี่น้องมื้อนี้นะคะ ช่วงแลงๆนะคะแม่น้องมะนาวสิมาฉีดอันน้ำหมักนะคะน้ำหมักไล่แมลงนะนะคะ สูตรแบบเฮ็ดเองแบบปลอดภัยเนาะนะคะแม่น้องมะนาวก็จะใส่ยาเส้นนะคะยาฉุนนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูสองอย่างนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะก็นี่แหละค่ะพี่น้องก็สิถ่ายเบิ่งแบบภาพรวมๆนะคะ พี่น้องเห็นบ่แม่น้องมะนาวเฮ็ดค้างไว้อีกฝั่งหนึ่งบักแตงขึ้นแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งแม่น้องมะนาวหัวแต่เอาบักมะระจีนมาปลูกใหม่นะคะ พี่น้องเดี๋ยวถามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเลยนะคะ พี่น้องเดี๋ยวถามาเบิ่งกันเด้อนะคะ จากนั้นสิพาถ่ายมาเบิ่ง ปลาดุกของเรานะคะ ผู้ใดที่มีแหนแดงก็สามารถเอาให้ปลากินได้ ตัวนี้เป็นแหน อั่น เพิ่นเอิ้นว่าแหนอิหยังอะ สองแฉก หรือว่าแหนตีนเป็ด หรืออิหยังนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นถูกบ่นะคะ ปลาดุกมันก็กินคือกันนะคะ พอจากนั้นนะคะ พี่น้องยายใช้เรามาเกี่ยวหญ้าให้น้องควายนะคะ ก็เลยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ อากาศร้อนร้อนนี่นะคะ มาเกี่ยวหญ้าก่อนจักคราวหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะ พอเกี่ยวได้สักพักก็เริ่มสิเมื่อยแล้วนะคะ เริ่มสิพอแล้วล่ะนะคะพี่น้อง การ อั่น เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ถือว่าดีนะพี่น้อง ถึงแม้ราคาอาจจะถูกแต่ว่าเราก็ได้ฝุ่นเนาะ ได้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังไว้ใส่ อั่น พืชผลทางการเกษตร หรือว่าใส่ผักใส่หญ้าที่เราปลูกนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง พอเกี่ยวได้สักพักหนึ่งก็สิได้ประมาณนี้นะคะพี่น้อง เกี่ยว อั่น หญ้าเมื่อยเมื่อยนะคะพี่น้อง สิมากินยำเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมากินยำมาม่านะคะพี่น้อง ยำมาม่าใส่ อั่น ลูกชิ้น ใส่ฮอทดอกสีแดงนะคะพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายนี่ล่ะค่ะ เห็นบ่ เฮ็ดง่ายง่ายกินง่ายง่ายแซ่บคือเก่านะคะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันนะคะ เป็นยำนะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่น้องกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิแวะไปเบิ่ง อั่น ไปซอยเพิ่น อั่น ประดิษฐ์ อั่น ประกอบตุงนะคะ ตุงใบโพธิ์ที่เราสิเฮ็ดไปถวายวัดก็บ่ทันได้แล้วนะคะ พี่น้องก็ยัง ยัง ยังขาดเหลือสิ่งของเล็กเล็กน้อยน้อยนะคะ พี่น้องนี่ก็เฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วนะคะพี่น้อง เหลือแต่มาประกอบเข้ากันเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะ มีเวลาว่างเราก็เฮ็ด อั่น อั่นแนว อั่นแนวไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะคะ ไว้ประดับวัดประดับวาให้มันมีความสวยงามนะคะพี่น้องนะคะ มีโอกาสก็พากันเฮ็ดกันสร้างไปเนาะค่ะเนาะนะคะ การเฮ็ดบุญบ่มีทางบ่มีที่สิ้นสุดนะคะ มีโอกาสก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยนะคะพี่น้องนะคะ จากนั้นกลับมาจากการเฮ็ดตุงแล้วนะคะพี่น้องก็มาดายหญ้าบักเขือ บักเขือมัน มันเป็นร่มๆนะคะพี่น้อง เพราะว่า อั่น ใบมันดักใบ ทีนี้มันเป็นต้นคือจั่งสิล้มแม่น้องมะนาวก็เลยมาดายหญ้าข้างข้าง แล้วก็จะเอาดินกลบ กลบโคนต้นกลบเหง้ามันเนาะนะคะ จักสิกลบอยู่บ่คะพี่น้อง เพราะว่าไก่น้อยหลายโพดนะคะ กลบไปก็มันมาเขี่ยออกเบิดนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ไก่น้อยดื้อคักนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็ปลูกบ่จักต้นดอกค่ะพี่น้อง ประมาณสิบกว่าหลุมนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ปลูกข้างบ้านข้างเรือนเราก็พอได้กินได้แลมอยู่นะคะพี่น้องนะคะ แปลงผักเราเป็นรกนะคะ เป็นรกรกอยู่นะคะพี่น้อง นะคะก็บ่เป็นหยังนะคะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ พอตกแลงมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเห็นบ่ บ่แม่นน้ำหวานเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ เป็นน้ำใบยาสูบนะคะน้ำอันยาฉุนหรือว่ายาเส้นนะคะ พี่น้องแม่น้องมะนาวใส่ผสมกับน้ำส้มสายชูนะคะ อย่างละครึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปฉีดพ่นนะคะ พี่น้อง แล้วก็จะมีอันผสมไปนำนำกันโลดนะคะ เป็นฮอร์โมนไข่นะคะ เป็นการบำรุง อันผลบำรุงดอกไปในโตเนาะค่ะเนาะนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ พี่น้องฉีดพ่น นี่นะคะ พี่น้องเฮ็ดเกษตรก็เฮ็ดไปโลดนะคะ พี่น้อง การปรับใช้การเรียนรู้ในการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ก็ต้องศึกษาแหน่เนาะค่ะเนาะบ่ว่าแต่การอันฉีด อันยาที่เรามาไล่แมลงก็สำคัญนะคะ พี่น้อง ว่าเราฉีดไปแล้วมันดีต่อสุขภาพเราบ่มันเป็นผลเสียบ่มันอันตรายบ่ นะคะเราแม่น้องมะนาวเติมน้ำส้มสายชูไปอีกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าดมมึงกินแล้วมันบ่ค่อย มันบ่ค่อยฉุนนะคะ พี่น้องก็นี่ล่ะค่ะพี่น้องเราก็จะมาฉีดบักแตงเรานะคะรู้สึกว่า อันแมลงวันทองนะคะ มันมาเจาะบักแตงแล้วนะคะ ก็ลองฉีดฉีดเบิ่งนะคะ ว่ามันสิเอาอยู่บ่นะคะมื้อนี้ก็เข้ามาทักทายพี่น้องส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังแรงใจนะคะจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดคอมเมนต์ ถ้ามักคลิปแบบนี้ก็กดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจแม่น้องมะนาวมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว สวัสดีจ้า